สวัสดีครับ พี่ๆ ป๊อบเงินโบราณนะครับ นี่ ผมก็จะพามาชม เหรียญสลึงรัชกาลที่ห้าดู สภาพสวยคมชัด บาเต็มๆเส้นผมเต็มๆนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับวันนี้ ไป อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสลึงนะครับของรัชกาลที่ห้า ดูสภาพ คมชัด สวยมากครับพี่ๆดูนะครับ เส้นผมบ่าหูชัดมากครับ ตัวนี้เป็นขนาดสลึงนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดสลึงเล่นกันอยู่ที่ หลักพันนะครับ สภาพไม่สวยก็อยู่กันที่ประมาณ สองร้อย สามร้อย ถึงพัน สวยๆเล่นกันประมาณ แปดร้อย ถึงพันนะครับ นี่สวย ดูอีกเหรียญหนึ่งครับ นี่สภาพเป็นไง สวยกิ๊บ แต่ว่าเสียดายตรงนี้มันมีรอยดำๆอยู่นะ ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากครับ คมชัด ดูด้านหลังครับ นี่ นี่นะ ด้านหลังก็จะเป็นตา อืม ตาอะไรวะ ตาพานช้างนะครับ นี่ ดูครับ สวยมาก เขียนว่าสลึง คมชัดนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงพันนะครับ พันนิดๆนะครับ นะครับ ใครมีก็ทักทายได้นะครับ ทักมาขายได้ มาปล่อยได้ ดูเฟืองข้างนะครับ เฟืองข้างชัดมากครับ เฟืองข้างถือว่าสมบูรณ์มากครับ ตัวนี้ผ่านใช้น้อยนะครับ โอ้สวยจริงครับ สองคู่นี้ก็ได้ปิดไปแล้วนะครับ ให้พี่ไปนะครับ แบ่งไป สวยจริงๆครับผม ปิดไปไม่แพงนะครับ สนใจก็ใครอยากมีเก็บหรือว่าสะสมก็ ติดต่อผมได้นะครับ ในข้อความเลย เฟซนี้เลยนะครับ ทักผมได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาให้ชมใหม่ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับ วันนี้ก็วันนี้ก็เอามาให้พี่พี่ได้ชมกันประมาณเท่านี้นะครับ ดูครับผมเพิ่งตื่นนอน นะครับ สวยๆเลยครับดู ไปแล้วพี่ๆสวัสดีครับผม